ครับผมคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแผนการลงทุนตราสารทุนไทยหรือว่าหุ้นไทยของกบขนะครับ ถ้าแผนหุ้นไทยนะครับเขาเอาไปลงตัวไหนบ้างนะครับ มีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนข้อมูลมันอาจจะหาง่ายนะทุกวันนี้อาจจะไม่มีข้อมูลชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอจะหามาให้ได้รู้ได้นะครับ แผนหุ้นไทยนะครับ ตราสารทุนไทยนะครับ ก็คือแผนหุ้นไทยนั่นเอง เขามีการเอาไปลงในพลังงานสาธารณูปโภคนะครับ อสังหาริมทรัพย์ ธนาคาร เทคโนโลยีสื่อสาร และก็การแพทย์นะครับเป็นหลัก ซึ่งมันจะไปอยู่ในแผนหลัก แผนหุ้น สามสิบห้า แผนหุ้นไทย อี คิว ยี่สิบ สมดุลตามอายุนั่นเอง แผนหุ้น หกสิบห้า แล้วก็สมดุลตามอายุนะครับ ทีนี้เรามาดู สิบ อันดับแรกนะครับ ที่มีการไปถือครองหุ้นไทยนะครับ มีตัวไหนบ้างครับ ในที่นี้นะครับ ในแผนหลักนะครับ จะใส่แผนหุ้นนี่ ห้าจุดเจ็ดสอง นะครับ แผนหุ้น สามสิบห้า อยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ส่วนแผนหุ้นไทยนั้นใส่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แผนสมดุลตามอายุนะครับ ตอนอายุมากแล้วนะครับ จะใส่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ส่วนสมดุลตามอายุนะครับ ตอนอายุน้อยๆนะครับ ก็จะใส่เข้าไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลย ส่วนแผนหุ้น หกสิบห้า ก็จะใส่เข้าไป สิบสามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะครับ ก็จะมีทั้งหุ้นต่างประเทศด้วยนะครับ สิบ บริษัทแรกนะครับ ที่เขาเอาไปลงทุนเยอะที่สุดเลย มีดังต่อไปนี้นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ Advance นะครับ Advance ก็คือ เอ ไอ เอส นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นบริษัททางเทคโนโลยีก็คือทางการสื่อสาร ตัวต่อมาครับก็คือ Gulf นะครับ Gulf ตัวนี้ก็จะทำเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ ทำเกี่ยวกับพลังงานเป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถ้าเราอยู่ในลงทุนในหุ้นไทยเนาะก็จะรู้ดีว่าตัวนี้จะชอบได้สัญญาพิเศษโครงการใหญ่ๆเยอะมากเลยนะครับ เจ้าตัว Gulf ตัวนี้นะครับ ก็เป็นของคุณสารัตน์รัตนาวดีนั่นเอง ตัวต่อมาครับ เอ โอ ที ครับ หรือท่าอากาศยานไทยนะครับ ตัวนี้ก็ครอบครองสนามบินทุกที่นะครับ ก็คือผูกขาดสนามบินนั่นเองนะครับ ก็คือสนามบินทุกที่นะครับ จะลงจอดต้องมาลงที่ เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้เป็นเครือโรงพยาบาลนะครับ กรุงเทพดุสิตนะครับ เวชการนะครับ ตัวนี้เป็นเครือโรงพยาบาลนะครับ ก็จะมีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อมาครับ เป็น ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ Corporation นะครับ ตัวนี้ทำเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมครับ นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ลงทุนหลายอย่างเลยครับ ทั้งทำเป็นนิคมด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งเรื่องของพลังงานนะครับ แล้วก็พยายามจะไปทางการสื่อสารด้วยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ เครือเซ็นทรัลครับ หรือว่า ซี พี เอ็น นั่นเองนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าในเครือของเซ็นทรัลทั้งหมดเลยนะครับ ซี พี เอ็น ตอนนี้ เอส ซี บี นะครับ เป็นไทยพาณิชย์นั่นเอง ตัวต่อมาธนาคารกรุงไทยครับ อันนี้ก็เรารู้จักกันดีครับ ส่วนตัวนี้ครับ Global Power Energy Synergy นะครับ ก็คือ จี พี เอส ซี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริษัทในเครือของปตทนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกับปตทนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับพลังงานนะครับตัวนี้ และตัวสุดท้ายครับ บี เอช ครับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ก็มีตั้งอยู่ที่กรุงเทพนั่นเอง เน้นลูกค้าส่วนมากก็เป็นต่างชาตินะครับ ก็จะรายได้ดีอยู่นะครับ ทีนี้ทั้งหมดทั้งปวงนี้ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เก่งนะครับ อันดับต้นๆของไทย แต่ว่า ถ้าเราดูมูลค่าในปัจจุบันเนาะ หุ้นไทย ดัชนีเราอยู่ที่ ไม่ไปไหนจาก พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย สักทีนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่ พันสองร้อย ครับ ซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยนะครับ ก็ แล้วแต่ดุลยพินิจนะครับ ที่จะพิจารณากันนะครับ ตัวนี้ เรามาดูนะครับว่าบริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นใครบ้างนะครับ บริษัทแรกนะครับเป็นเดลต้านะครับ เดลต้า อันนี้ก็จะทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทลูกนะครับ บริษัท แม่เขาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่บริษัทลูกที่มาอยู่ประเทศไทยนี้ รู้สึกว่าจะตัวใหญ่มากเลยนะครับ มูลค่าบริษัท หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ trillion นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นปตทนะครับ เป็นปตท ตัวต่อมาก็เป็น Advance ครับ นี่เป็นตัวหนึ่งในตัวที่กบขลงทุนนะครับ เอ โอ ที ครับ นี่มีอยู่นะครับ กราฟนะครับ มี พี ที ที อี พี นะครับ ตัวนี้เป็นปิโตรเลียมนั่นเอง ซี พี นะครับ ตัวนี้ทำเซเว่นนะครับ มี True มี เอส ซี บี K-Bank นะครับ มี บี ดี เอ็ม เอส นะครับ มีกรุงไทย Advance บี บี แอล นะครับ จะอยู่ในอันดับ ต้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูผลตอบแทนนะครับ ของดัชนีหุ้นบ้านเราตั้งแต่ที่ตั้งมาเลยนะครับ ก็เริ่มแรกๆนะครับ ตั้งแต่ที่ตั้งมาเลยนะครับ ก็ถือว่าเราอยู่ในประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตเนาะตั้งแต่ปี สองเก้า นะครับ สองห้า มาเรื่อยๆนะครับ มา สองเก้า นะครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมาเจอวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ ในปี สี่สิบ นั่นเองนะครับ ประมาณปี สี่สิบ ก็ระเนระนาดครับ ล้มลงมา ล้มลงมานะครับ แล้วก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทรงตัวนะครับ มาเจอวิกฤตโควิดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ก็ต่อเนื่องจากโควิดมานะครับ แล้วก็ปัจจุบันยังอยู่ที่ พันสองร้อย นะครับ จะเห็นว่า เรา อยู่ที่ พันห้าร้อย ถึง พันหกร้อย นะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ยังไม่ค่อยทะลุไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ พันสองร้อย ครับ ผลตอบแทน หนึ่ง ปีนะครับ อยู่ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ปีลบ สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ทางนี้ก็อาจจะเป็น โอกาสหรือเปล่า หรือเป็นวิกฤตจริงๆแล้วของตลาดหุ้นไทยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีใครบอกอนาคตได้นะครับ ก็อยู่ที่แต่ละท่านจะพิจารณาแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามหรือว่ามีอะไรสงสัยก็สามารถพิมพ์สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเข้ามาได้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ